เป็นเจ้าของธุรกิจความงาม สอนนักเรียนได้ ให้บริการลูกค้าได้ สอนพนักงานเองได้ ออกใบประกาศให้นักเรียนและสามารถพานักเรียนขึ้นทะเบียนสบสได้ถูกต้อง จบจากสถาบันที่ถูกต้อง 4 กระทรวงรองรับด้วย คุณอาจจะมีหน้าร้านอยู่แล้ว มีร้านเสริมสวย มีร้านสักคิ้ว หรือว่ามีร้านต่อขนตาอยู่แล้ว หรือเป็นร้านนวด เป็นร้านสปา ก็สามารถต่อยอดในสิ่งที่ทุกคนมีได้เลย และสิ่งเหล่านี้จะทำให้ธุรกิจของคุณโตขึ้นอีกเป็น 10 เท่า ลูกค้า1คนเดินเข้ามาเนี่ยสามารถให้การดูแลได้แบบครบวงจร one stop service และลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นนักเรียนได้ เกิดการบอกต่ออย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนวดยกกระชับปรับโหงวเฮ้ง นวดผลักสิวดีท็อกผิวสลายไขมันอุดตันใต้ผิวหน้า หรือแม้แต่เทคนิคของเกาหลี BB Glow Treatment แต่ละศาสตร์สามารถเปลี่ยนผิวหน้าลูกค้าให้เลยทันทีตั้งแต่ครั้งแรก ลูกค้าต้องการสปาตัวอ่ะมีให้ สปามือสปาเท้า สปาศีรษะ นวดเซลลูไลท์หรือแม้แต่แว็กขน ทั้งหมดนี้จะอยู่ในศูนย์ความงามของคุณ ด้วยเทคนิคและทรีทเมนต์ต่างๆ สามารถสร้างยอดธุรกิจต่อเดือนได้อย่างน้อย 6 หลัก คุณสามารถสอนนักเรียนทั้งที่ร้านและทางออนไลน์ได้ เพราะคุณจะได้รับคอร์สเรียนออนไลน์ทั้งของตัวเองและของนักเรียนที่คุณสอนด้วย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าคอร์สเรียนเพิ่ม ครูมีทั้งคลิปทั้งวิดีโอที่อัปเดตไว้ให้หมดแล้วมันเป็นครูเทรนเนอร์เทียบเท่าสาขาสถาบัน โดยที่ไม่ต้องไปดำเนินการขออนุญาตเปิดสถาบันเอง พิเศษสำหรับ 10 สาขาแรก จะได้รับคอร์สเรียนยิง ad โปรโมทเพจและ VIP Coaching การทำธุรกิจในแพลตฟอร์ม TikTok การไลฟ์สดสร้างตัวตน เห็นคลิปนี้แล้วรีบตัดสินใจเพราะรับจำนวนจำกัด แล้วเจอกับอาจารย์แม่ที่สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงาม The Magic Academy ปทุมธานีค่ะ